ก็วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำอ่ะ แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาสวายนะ ก็ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ อร่อยนะ ก็ นี่เลยนะก็อันนี้ปลาสวายจากแม่น้ำปิงนะ แล้วก็นี่เป็นหน่อไม้ดองนี่คือ ดองก็ดองด่วนนะ หน่อไม้ดองนะ แล้วก็มีวันนี้ใช้เป็นพริก พริกสีเหลืองนะ แล้วก็มีกะปิ มีต้นหอมผักชีนะ แล้วก็มี หอมแดง กระเทียม แล้วก็ขมิ้นนะ แล้วก็ตะไคร้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไป ตำน้ำพริกกันนะ ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนเลยนะ ใส่พริกลงไปเลยนะ ใส่หอมแดงกระเทียมแล้วก็ขมิ้นลงไปเลยนะ ใส่กะปินะ ใส่ดอกเกลือนะ เดี๋ยวเราจะไป ตั้งน้ำเลยนะ ก็น้ำที่เราตั้งไว้เดือดแล้วนะ เราจะใส่น้ำพริกที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ลงไปเลยนะ รอสักแป๊บหนึ่งนะ ให้ให้อ่า น้ำเกือบ เดือดอีกครั้งนึงนะ น้ำเดือดแล้วนะ เราจะใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะ แล้วก็ปิดฝา ต้มไว้เลยนะ ก็เราต้มหน่อไว้ไปประมาณนะสิบนาทีนะ แล้วก็ เราจะใส่ ใส่ปลาลงไปเลยนะ ไม่คนนะเราจะ กดแค่เขาจมๆน้ำลงไป ก็ ปิดฝานะ ต้มไปเดี๋ยวกลับมาอีกทีนะ ก็ปลาของเราสุกแล้วนะเราจะปรุงรส ใครจะใช้ผงชูรสหรือว่าเป็น ผงปรุงรสอย่างอื่นก็ตามสะดวกเลยนะ แต่วันนี้เราจะ ปลานะเพราะว่าตะกี้เราใส่ดอกเกลือเข้าไปแล้วนะใส่กับ คนเบาๆนะ ก็ ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะ แอบใส่ใบกระ ใบกระ หอม ก็เสร็จแล้วนะกับเมนูวันนี้ แกงปลาสวาย ใส่นะก็ แกงปลาสวายใส่ หน่อก็ ทำง่ายนะ กับเครื่องปรุง เยอะด้วยนะ ทำง่ายอร่อยด้วยนะอย่าลืมนะทำ กับข้าว ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็น กำลัง ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็น